เป็นเสาหลักให้แม่ แม้พ่อชาวอินเดียกลับประเทศ เปิดบ้าน ‘เจี๊ยบ ปวีณา’ ซุ่มแต่งทหาร ไม่ขอมีลูก อุทิศชีวิตเพื่อดูแลวัด ปวีณา ชาลีฟสกุล เกิด 21 มกราคม พุทธศักราช 2509 ชื่อเล่นเจี๊ยบ เป็นนักร้องและนักแสดงหญิงชาวไทย มีชื่อเสียงจากบทป้อม ในภาพยนตร์เรื่องเวลาในขวดแก้ว พุทธศักราช 2534 ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์สาขานักแสดงหญิงดีเด่นจากภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ปวีณาเป็นลูกของชูศักดิ์ ชารีฟ และวิลาวัลย์ พูลเสรี บิดามีเชื้อสายอินเดียปากีสถานและจีน ส่วนมารดาเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญ ต่อมาบิดามารดาแยกทางกันขณะเธออายุเพียง 2-3 ปี และมารดาสมรสใหม่จึงมีน้องต่างบิดาอีก 3 คน จบการศึกษาจากโรงเรียนมักกะสันพิทยา จากนั้นศึกษาสายวิจิตรศิลป์ที่โรงเรียนอาชีวศิลปศึกษา และภายหลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เมื่ออายุประมาณ 15 ปี ปวีณาเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการชักชวนให้แคสงานโฆษณา หลังจากมีผลงานอยู่หลายชิ้น วันหนึ่งเธอได้มีโอกาสเข้าไปแคสงานที่กันตนา และไปเข้าตาพิธีกรรายการเกมโชว์ในรายการ เอาไปเลย ดำเนินรายการโดยไตรภพลิมปพัทธ์ ซึ่งไตรภพเห็นว่ามีหน่วยก้านดีจึงชักชวนมาเป็นผู้ช่วยพิธีกร แต่ทำได้เพียงเดือนกว่า กันตนาก็ชักชวนเธอไปเล่นละคร แสดงเรื่องแรกคือแม่น้ำ และแสดงอีกหลายเรื่องเช่นเรื่อง ลูกแม่ ต่อจากนั้นอิทธิพลางกูลชักชวนเธอทำผลงานเพลงออกผลงานชุด นัดกันแล้ว และนี่แหละตัวฉัน กับค่ายคีเอเทีย ได้รับการตอบรับพอสมควร ในเวลาต่อมาค่ายเพลงที่เธอสังกัดอยู่ก็ประสบปัญหาจึงปิดตัวไป ทำให้เธอต้องหยุดผลงานเพลงเช่นเดียวกัน ต่อมาเธอโอนไปสังกัด SP สุภมิตร และออกผลงานอัลบั้มชุดไม่ใช่ของเล่น ที่มียอดขายกว่าแสนตลับ ส่วนด้านการแสดง เธอได้รับบทบาทที่หลากหลาย ทั้งบทนำและบทรอง แต่ความสำเร็จในอาชีพการแสดงของเธอนั้นมาถึง เมื่อเธอได้รับการเสนอเข้าชิงในสาขาดาราประกอบฝ่ายหญิง ทั้งจากงานตุ๊กตาทองและงานภาพยนตร์แห่งชาติ จากผลงานการแสดงเรื่อง คนทรงเจ้า และต่อมาเธอก็ได้รับรางวัลด้านการแสดงสาขานางเอกนำดีเด่น จากงานภาพยนตร์แห่งชาติครั้งที่ 1 และได้รับรางวัลแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม จากรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง จากภาพยนตร์ เวลาในขวดแก้ว ในปีเดียวกันได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง คือฉัน ผลงานแสดงในยุคหลังเธอยังแสดงในตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ความที่ครอบครัวแตกแยก เธอซึ่งเติบโตมากับแม่จึงไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อนานเกือบ 20 ปี คุณพ่อไปตั้งแต่เรายังเด็กๆ เธอเล่า พร้อมกับว่าพอโตขึ้นก็ได้แต่ถามกับญาติๆ หากก็ไม่ได้ทราบอะไรมาก กระทั่งวันหนึ่งพ่อได้ติดต่อผ่านคนรู้จัก บอกอยากเจอ เธอเองก็มีเรื่องมากมายอยากจะถาม อย่างไรก็ตาม ในวันนัดพบกันที่บ้านเพื่อนของแม่ พอไปถึงได้เห็นหน้า เธอก็ตัดสินใจกลับทันที ทีแรกขับรถไป เห็นเขาแล้วกลับเลย เจ้าตัวเล่าให้เหตุผลว่าขอกลับไปตั้งหลัก ใช้เวลาตั้งหลักอยู่เป็นเดือน จึงนัดกันครั้งใหม่ ซึ่งพอได้เจอก็ได้กอดกัน รวมทั้งได้ถามในหลาย ๆ เรื่องที่อยากรู้ เมื่อพิธีกรถามว่าจำได้ไหมว่าคำแรกที่พูดกับพ่อคืออะไร เจี๊ยบปวีณาตอบทันที หายไปไหนมา เธอยังเล่าด้วยว่า ความที่เห็นแม่ทำงานหาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ จึงตั้งใจว่าอะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วย ดังนั้นพอถูกชวนไปถ่ายโฆษณาตอนอายุได้ 15 ปีจึงสนใจ คำถามแรกที่ถามเขาคือได้ตังค์หรือเปล่า ได้ก็ไป บอกพลางยิ้ม แล้วว่าการทำงานสมัยนั้นแม้จะไม่ได้เงินมากเหมือนสมัยนี้ เพราะผลตอบแทนตอนถ่ายอยู่ที่ 2,000 บาทแต่ก็ไม่มีปัญหา